ดูประเด็นที่ทางคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์นะครับเอาหลักฐานไปยื่นปปง.ให้มีการตรวจสอบอดีตรัฐมนตรีนักการเมืองที่เอี่ยวกับสแกมเมอร์เนี่ยนะครับแล้วก็พบความผิดปกติทำธุรกรรมเริ่มจากทุนจดทะเบียนสิบเหรียญสหรัฐแล้วไปซื้อกิจการสูงกว่าล้านเท่า ที่เป็นเอกสารที่ทางคุณอภิสิทธิ์ไปยื่นเนี่ยนะครับ ไปพร้อมกับคณะครับเอาหลักฐานเส้นทางการเงินมีทั้งเอกสารรายงานการเข้าซื้อกิจการการวางโครงสร้างบริษัทวิธีการในการเพิ่มทุนซึ่งมีการรายงานต่อทางกลต.รวมถึงบุคคลที่มีรายชื่อใน Blacklist เป็นเครือข่ายสแกมเมอร์ของสหรัฐมอบให้ทางปปง.ตรวจสอบข้อเท็จจริง ประกอบกับช่วงที่ผ่านมามีการวิพากษ์วิจารณ์อภิปรายที่รัฐสภาว่ากระบวนการสแกมเมอร์ระดับโลกเข้ามาเกี่ยวการทำธุรกรรมในไทยและเชื่อมโยงกับคนไทยหลายคนรวมถึงบุคคลที่มีตำแหน่งทางการเมืองนะครับ วันนี้เอารายชื่อของคนที่อยู่ในกฎหมายของสหรัฐที่พบว่ามีความผิดปกติทำธุรกรรมเริ่มต้นเพียงแค่สิบดอลลาร์สหรัฐถ้าตีเป็นเงินบาทก็สามร้อยสามสิบบาทไทยเท่านั้นนะครับที่เป็นทุนจดทะเบียนบริษัทที่มีอดีตรัฐมนตรีเป็นผู้ถือหุ้นใหญ่เข้ามาซื้อกิจการมูลค่าสูงกว่าเป็นล้านเท่าและในที่สุดบริษัทนั้นก็เชื่อมโยงกับบุคคลที่มีรายชื่อในสหรัฐปลายทางเชื่อมโยงมาถึงบริษัทพลังงานหลักของไทยที่เคยตกเป็นข่าวมาแล้วว่าอาจจะเป็นหนึ่งในสาเหตุที่ทำให้เกิดความขัดแย้งระหว่างไทยกัมพูชานะครับ แล้วนักข่าวถามด้วยว่าอดีตรัฐมนตรีเนี่ยเคยเป็นประธานกลต.ด้วยหรือเปล่านะครับ คุณอภิสิทธิ์บอกว่าประธานกลต.ไม่ใช่นักการเมืองส่วนในระดับรัฐมนตรีมีกี่คนที่มาเกี่ยวข้องคุณอภิสิทธิ์ย้ำว่ามีสองคนครับสองคนนะฮะก็คืออดีตรัฐมนตรีในรัฐบาลปัจจุบันแล้วก็ในรัฐบาลชุดที่แล้วแต่เป้าหมายของพรรคไม่ได้เจาะจงบุคคลใดบุคคลหนึ่งแต่ต้องการทำ ในการเดินหน้าปราบขบวนการสแกมเมอร์นะครับแล้วก็บอกด้วยว่าจะมีการยื่นเรื่องไปที่กลต.แล้วก็อยากให้สองหน่วยงานเนี่ยทำงานประสานกันเพราะว่าความผิดในกฎหมายหลักทรัพย์อาจจะเป็นความผิดมูลฐานนอกเหนือจากการฉ้อโกงการค้ามนุษย์ซึ่งมีรายงานที่เกี่ยวข้องกับบุคคลเหล่านี้อยู่แล้วด้วยครับ
คือจริงๆแล้วเนี่ยชื่อที่เรา เข้ามาเกี่ยวโยงตรงนี้จะเป็นอดีตรัฐมนตรี ทั้งในรัฐบาลปัจจุบันและในรัฐบาลชุดที่แล้ว นะครับที่มีเกี่ยวข้องอยู่นะครับแต่ย้ำอีกครั้งนะครับทั้งหมดเนี่ยคือเราเสนอความผิดปกติ ของธุรกรรม ยังไม่อาจไปชี้ได้ว่าการกระทำไหนถูกหรือผิด แต่ว่าความผิดปกติของธุรกรรมนี้ตามกฎหมายปปงนั่นแหละ คือกระบวนการตั้งต้นที่จะสามารถใช้อำนาจของปปงเนี่ยเพื่อขยายผลไปสู่การปราบปรามกระบวนการนี้ได้ผมย้ำอีกครั้งนะครับ จุดประสงค์หลักของพรรคประชาธิปัตย์คือต้องการให้มีการปราบปรามเรื่องนี้ ส่วนจะไปเกี่ยวข้องกับใครนักการเมืองนั้นก็เป็นเป็นเรื่องที่จะตามมาไม่ใช่เรื่องหลัก